สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินขนมบ้าบิ่นนะครับพี่น้อง
ทำเอง
น้องมนเขาทำเองครับพี่น้อง ลืม วันนี้น้องมนเขาลืมชาเนาะลืมชาร้อนๆครับพี่น้องแรงลืมชาเย็นครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
ขนมบ้าบิ่นน้องมนเขาทำเองครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนกินแรงผากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
มาพี่น้อง กินด้วยกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ขนมบ้าบิ่นพี่น้อง
ชิ้นจะประมาณนี้นะคะพี่น้องมันไม่ได้ทำชิ้นใหญ่ มีมะพร้าวใส่งาด้วยนะคะพี่น้อง ไม่หวานมาก
วันนี้ทำเป็นคุณนายสองคนครับ <laughs> คุณนายสักวัน สุดยอดครับพี่น้อง
อะไรคล้ายๆเป็นเครื่องครัว
มาพี่น้อง กินข้าวมุ่นโคเนี่ยค่ะเนาะกับ น้ำเนียงไหมคะ ข้าวมุ่นเนาะ
ของมันโค
ข้าวมุ่นโคนะครับอะ หวานนะคะ มีกาบมะพร้าวเนาะ มะพร้าวอ่อนเนาะ แล้วก็ใส่งาขาวด้วยครับพี่น้อง
น้ำตาลทรายเนาะ
ไม่หวานมากครับพี่น้อง ชื่นใจครับพี่น้อง
ร้อนอยู่นะคะพี่น้องเช้า
ใช่ครับ ต้องกิน ร้อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะพี่น้อง
อร่อยมากครับพี่น้อง
ทำเอง
วันนี้ก็ครึมๆเนาะ พาครึมๆครับพี่น้อง อากาศดี น้องมนกินชาแบบบ้านเราเนาะ แต่เลี้ยงกินชาแบบที่เขาชง
ชาเย็น
ใช่
ชา
แหวนนี่เป็นร้อน
เขียว
ถ้าแรงได้กลับบ้านเร็วแรงจะพาพี่น้องไป เด็ดใบชาครับพี่น้องสดๆครับพี่น้อง
เหมือนยอดผักเขือเลยนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ แต่ว่าเขาจะไม่ไว้ให้ต้นมันสูงเนาะ มันสูงมากเท่าไหร่ครับพี่น้อง
มันเล็ดยากเนาะแล้วก็ยอดมันจะไม่สวยเนาะถ้ามันขึ้นสูง
ใช่ครับเอ้ยฝนตก
ต้องตัด ไหนฝนตก
นี่
น้ำอันนี้ เห็นไหมหรือเปล่า
ได้มือหนึ่งตาม ฝนมันตก พลอยๆ นี่น้ำมัน บางคนไม่มีงานอะไรก็ไปรับจ้างเล็ดนะ เขาสั่งเป็นกิโล ตอนนั้นตอนอยู่บ้าน กิโลละ ถ้าเป็นเงินไทยก็10 บาท เพราะว่าที่นู่นเป็น20 บาท
อะไร20 บาท
เออ200 บาท <laughs> ก็เป็นเงินไทยก็10 บาทเนาะ ถ้า200 บาทเนาะ ใช่ไหม
อืม
บางคนที่เขาแบบ
200เหรอ ไม่ถือ10 บาท
เนาะ
10 บาทก็500จ้าแล้ว
อ๋อ
1,000ก็
บางคนอ่ะเขาไปแป๊บเดียวได้มาตั้งหลายโลเลยนะ10 กว่าโล แต่ว่าแรงแบบ เพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่เป็นที่บ้านเรานะเป็นทางผ่าน ที่พี่สาวไปเป็นสะใภ้เขาอะ มีต้นชาอะไรไม่รู้ แรงไปเล็ด <laughs> แต่ว่าเขาจะเลดเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นนะเพราะว่ากลางวันมันร้อนเขาไม่เลดนะ
อ๋อ มันไม่เคยเด็ดนะครับ ต้นชา
ยังไม่เคยเห็นต้นมัน <laughs> น้องมวล
เห็นเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยดู
อ๋อ แต่ว่าแรงเคยเลด เวลามาทำเป็นแบบไวชาแบบแห้งอะไรเงี้ย โอ้ มือนี่ไม่ดีพี่น้องลำปีเลยครับพี่น้องน้ำชาที่เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ท่าน
อืม
หมักไว้
ใช่ ต้องเอาตากเอาเข้าออก
ก่อนจะมาเป็นชาไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าโลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถ้ามันแห้ง
ก็แพงอยู่นะเมื่อก่อนนะ โลก็ ถ้าเป็นเงินที่นู้นก็ หลายพันอยู่นะ คุณหมดเลย
อ๋ออิ่มแล้ว
ตอนเช้ากับตอนเย็นก็ไปเรียน ตอนเย็นเย็นกินข้าวเสร็จก็มาโค่ ที่จะไปทำแบบแห้งอ่ะ ฝนตกจริงๆครับพี่น้องเนาะ
โคตรในกระทะเหรอ
ใช่ มีกระทะใหญ่ๆเลยนะ
มันไม่เคยเห็นนะพี่น้องคนทำ
บางป่ามีหลาย มี40-50เป็น100โลเลยนะบางที่อ่ะ โค่จนกะประมาณทุ่ม2 ทุ่มบางคนถึงตี 1ก็มีนะ ถ้าคนไม่เยอะ
เราไปตากที่ไหนเนาะ ตากตั้มที่นี่
ใช่
ถ้าแดดร้อน2-3 วันแห้ง
ต้องค่อยคนตลอด มันถึงจะแห้ง
ตากบางๆ
ใช่ครับ เวลามันแห้งเสร็จแล้วก็ต้องมาเลือกอีกนะที่มันแบบ ที่เขานวดแบบบางอันก็มันจะเล็กๆสวยๆอะไรเงี้ยเขาจะแยกกันขายอะไรเงี้ยพี่น้อง ทำใบชาไม่ใช่ง่ายนะก็ยากอยู่ยากมาก
อร่อยมากนะคะพี่น้อง
อร่อยมากครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้อากาศดีฝนตกครับพี่น้อง